ดูพี่ฟังตักหิมะ ใช้รถ4 ล้ออย่างนี้นะคะ ทุ่นแรงได้เยอะเลย หิมะเยอะมาก หิมะท่วมหน้าบ้านเลย แจ็คกี้กลัว ไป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  พาแจ็คกี้ไปเดินค่ะ ดูทุกคนหิมะเยอะมาก หิมะท่วมบ้านเลยทุกคนจ๋า ต้องเอารถออกไปนู่นไปจอดไว้ตรงนู้น ไปค่ะไปเดินกับน้องแจ็คกี้กันนะคะไปแจ็คกี้ ดึงอย่าดึงแรงสิลูก ดูหิมะ หิมะท่วมเลยทุกคนค่ะ ไปแจ็คกี้ แจ็คกี้อย่าดึงแรงสิคะ แต่ละบ้านก็มีรถตักหิมะคันใหญ่ๆกันทั้งนั้นเลย ดูถนนที่ปกติธรรมดาถ้าไม่มีหิมะน้องแจ็คกี้ก็จะเดินออกไปฝั่งนู้นนะ แต่เนี่ยหิมะเยอะมาก เดินกับแจ็คกี้กลับมารอบหนึ่งแล้ว <laughs> ตัวช่วยพี่แฟงงอแงซะงั้น ยังเอาหิมะออกไปหมดเลย หิมะยังเอาออกไม่หมดเลยทางรถเข้าเนาะ ตัวช่วยงอแง หิมะท่วมเลยใครอยากเล่นหิมะบ้างใครอยู่เมืองไทยอยากเล่นหิมะบ้าง มาเล่นหิมะกับแจ็คกี้ได้นะคะ <laughs> ตัวช่วยดันพังซะงั้น แจ็คกี้ช่วยป๊าป๊าเหรอ แจ็คกี้จะช่วยป๊าป๊าซ่อมเหรอครับ กี้ไม่เอามานี่มาเข้าบ้านเลย เร็วเข้าบ้านเร็วไม่ใช่หน้าที่เรา ไม่ใช่หน้าที่เราเข้าบ้านเลย ไปเข้าบ้านเร็ว หน้าที่ของหนู ก็คืออยู่ในบ้านนะครับ ถึงบ้านแล้วบ๊ายบายครับ ขอบคุณที่ติดตามรับชมครอบครัวของเรานะครับ